สาวไม่ทนแจ้งความคนสาดน้ำจนรถล้มตะโกนบอกแล้วว่าอย่าสาดต้องไปทำงานมึนโดนไล่ไปอยู่ประเทศที่ไม่มีสงกรานต์วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของผู้ใช้ ติ๊กต็อก ที่ชื่อว่าพิมเจียงค่ะซึ่งเธอได้โพสต์คลิปหลังจากเธอโดนคนสาดน้ำใส่ในช่วงสงกรานต์นะคะทั้งที่เธอแจ้งแล้วว่าเธอต้องไปทำงานจนทำให้รถจักรยานยนต์ของเธอล้มค่ะเธอจึงได้ไปแจ้งความเอาผิดกับคนสาดน้ำแต่กลับมีคนเข้ามาคอมเมนต์สวนเจ้าของโพสต์เช่นให้ลางานอยู่บ้านคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าควรป้องกันตัวเองก่อนออกมาข้างนอกคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าให้นอนที่ทำงานซึ่งนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ไล่ให้เธอไปอยู่ประเทศที่ไม่มีสงกรานต์ด้วยนะคะซึ่งล่าสุดทางเจ้าของคลิปได้เปิดเผยกับทาง khaosod ออนไลน์ว่าตนไม่ได้อยากจะเล่นน้ำสงกรานต์ในวันดังกล่าวเพราะต้องไปทำงานในจังหวะที่ตนขับรถจักรยานยนต์ไปทำงานตนไม่ได้ขับรถเร็วและขับในเลนขวาพยายามขับอย่างระมัดระวังที่สุดซึ่งเจ้าของคลิปกล่าวอีกว่าเมื่อตนเห็นกลุ่มคนกำลังเล่นน้ำตนได้ตะโกนอย่างสุดเสียงว่าอย่าสาดกำลังจะไปทำงานแต่เขาก็สาดจนทำให้รถล้มผู้ที่สาดก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือตนมีแต่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยเหลือนำตนไปส่งโรงพยาบาลขณะที่เธอกำลังออกจากโรงพยาบาลเธอก็โดนสาดน้ำทำให้รถล้มอีกรอบทั้งที่ก็บอกแล้วว่าอย่าสาดตนจะไปทำงานซึ่งตนได้รับบาดเจ็บที่แขนขวาเป็นแขนที่ใช้ทำงานตนก็ต้องยกเลิกงานในวันนั้นไปเลยซึ่งก็เสียรายได้ไปหลังจากนั้นตนได้ไปแจ้งความเรื่องรถล้มก่อนส่วนวันนี้ได้ไปแจ้งความเรื่องไม่ประสงค์จะเล่นน้ำสงกรานต์เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังขอกล้องวงจรปิดทั้งสองจุดและหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อจะเอาผิดกับคู่กรณีทั้งสองคนซึ่งเจ้าของคลิปได้กล่าวถึงกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องที่ตนเองไปเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนวันเกิดเหตุว่าก็ไปเล่นน้ำจริงและเล่นอย่างเต็มที่ในโซนที่มีการเล่นน้ำแต่คนไม่ได้พร้อมจะเล่นน้ำสงกรานต์ทุกวันชาวเน็ตบางคนบอกว่าถ้าไม่อยากเล่นน้ำทำไมไม่อยู่บ้านตนมีงานต้องทำและต้องใช้เส้นทางนั้นซึ่งเป็นเส้นทางเดียวที่จะไปถึงที่ทำงานเจ้าของคลิปยังบอกอีกนะคะว่าตนก็ได้ตะโกนบอกตลอดว่าอย่าสาดอย่าสาดทำไมถึงยังสาดทั้งที่กฎหมายก็ออกมาแล้วคุณจะเล่นก็เล่นแต่อย่าสาดคนที่ไม่พร้อมจะเล่นอย่าสาดคนที่ไม่เต็มใจให้สาดได้ไหมมีสติในการเล่นสงกรานต์กันด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ